วันนี้เหมือนเดิม นินจา แบรนด์นี้มีแต่ของอร่อย ของโปรดประโยชน์เยอะมาอีกแล้วนะฮะ นี่ สาหร่ายเพิ่งมาถึงเลย เย็นๆ อันนี้รสดั้งเดิม อันนี้แพ็ค เป็นอย่างนี้เลยนะเขาแพ็คมาอย่างดีเลย อันนี้ต้นตำรับกับรสดั้งเดิม ผิงจะกินรสนี้นะ ยังยังไม่หมด นี่ ไข่กุ้ง อันนี้คือ the best อื้อหือสีสันมาเป็นกล่องอย่างนี้เลย ไปกินกับซูชิก็ได้ ไปกินกับอะไรก็อร่อย ขออนุญาต อืมอืมสีสันน่ากินมาก อื้อหืออื้อหือของโปรด แกะอืมกรุบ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 มันกรุบกรุบมันกรึบกรึบมันกรึบกรึบเต็มจาน นี่เลยค่ะ นี่ ใกล้ๆเลย คู่กันโหยหามาก หวาน เปรี้ยว หอมน้ำมันงาหนึบ อย่างนี้นะ ตักไข่กุ้งอย่างนี้นะอื้อหือปักตรงตะกร้าไว้ อันไหนอร่อย ปักไว้ตรงตะกร้าเลยอืมแบบสะใจ อืมเค็มปลายๆอืมแบรนด์นินจา ตาย ขาดปูอัด นัวมาก ออนท็อปอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย แล้วยังไง แล้วยังไง มันก็ต้องอย่างอ้าว อืม มันต้องอย่างนี้ นัวมากไข่กุ้งแบบ ไข่ปลาไข่ปลาพูดถึง เป็นเม็ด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 ในปาก อร่อย คำนึง คำนี้ขอเต็มเต็ม นี่ นี่ หืม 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 จิ้มลงตะกร้าได้เลย ไปเลือกเลย มันกรึบมันหนึบ มันทุกอย่าง เดี๋ยวรอบหน้าจะสั่งเป็นเอ่อ แมงกะพรุนยำมา ปูอัดด้วย อร่อย จิ้มเลยลงตะกร้า